สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายแพทย์ธนันท์ จิวชรโกมลครับ
และดิฉันนางสาวสุวิมลจันทร์บวรค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาอธิบายขั้นตอนการเข้ารับบริการในการปรึกษาแพทย์แผนกรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรก เมื่อถึงวันนัดตามใบนัดที่ระบุแล้ว ผู้ป่วยจะต้องทำการยื่นใบนัดที่จุดพักคอย ศาลาร้อยปีศิริราชครับ เมื่อท่านยื่นใบนัดเรียบร้อยแล้ว จะมีพยาบาลคัดกรอง ซักประวัติผู้ป่วย และวัดสัญญาณชีพเบื้องต้นในจุดนี้ครับ
หลังจากคัดกรองเบื้องต้นแล้ว ผู้ป่วยจะได้รับบัตรคิวที่มีหมายเลขคิวของท่าน ผู้ป่วยสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งจะระบุอยู่ในบัตรคิวของท่านในตำแหน่งดังภาพ ผ่านแอปพลิเคชันศิริราช Connect บน iPhone Android ของท่าน เพื่อความสะดวกสบายในการรอคิว หรือหากท่านที่ไม่สะดวกใช้วิธีดังกล่าว สามารถนั่งรอตรงบริเวณจุดพักคอยศาลาร้อยปีศิริราชได้ค่ะ
เมื่อถึงคิวของท่าน หมายเลขของท่านจะปรากฏบนทีวีที่จุดพักคอย และท่านจะได้รับการแจ้งเตือนบนมือถือของท่านผ่านแอปพลิเคชันศิริราช Connect หากท่านได้สแกน คิว อาร์ Code ไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ
ให้ท่านติดต่อพยาบาลตรงหน้าทางเข้าห้องตรวจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อลงทะเบียนคิวของท่าน และนั่งรอเรียกชื่อตรวจตามลำดับภายในห้องตรวจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมื่อพยาบาลหน้าห้องตรวจเรียกชื่อของท่าน ให้ท่านเดินไปนั่งรอพบแพทย์บริเวณหน้าห้องตรวจได้เลยค่ะ เพื่อเข้าห้องตรวจแพทย์
หลังจากพบแพทย์แล้ว ให้ท่านยื่นแฟ้มตรวจที่เคาน์เตอร์พยาบาลเบอร์หนึ่ง เพื่อทำการนัดหมายการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อวางแผนการฉายรังสี หรือการตรวจอื่นๆเพิ่มเติมต่อไป หลังจากยื่นแฟ้มตรวจแล้วให้ท่านนั่งรอบริเวณดังกล่าวสักครู่ เพื่อให้พยาบาลของเราจัดการนัดหมายครับ
เมื่อพยาบาลจัดการลงคิวนัดหมายเรียบร้อยแล้ว พยาบาลจะเรียกชื่อของท่าน ให้ท่านถือแฟ้มผู้ป่วย เพื่อนำไปติดต่อห้อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด สำหรับการออกใบนัด เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพื่อการวางแผนการฉายรังสี ท่านจะได้รับใบนัดในขั้นตอนนี้ค่ะ
เมื่อท่านได้ใบนัดแล้ว ให้ท่านติดต่อห้อง หนึ่งศูนย์ห้า เพื่อประเมินค่าฉายรังสี และเซ็นรับทราบค่าใช้จ่ายส่วนเกินในจุดนี้ครับ
ต่อมาหลังจากที่ท่านรับทราบค่าใช้จ่ายแล้ว ให้ท่านติดต่อห้อง หนึ่งศูนย์สี่ เพื่อชำระค่าตรวจแพทย์ในวันนี้ค่ะ และสุดท้ายให้ท่านติดต่อห้องสุขศึกษาห้อง หนึ่งศูนย์สาม เพื่อรับคำแนะนำก่อนการฉายรังสี เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในวันนี้ค่ะ ผู้ป่วยสามารถเดินทางกลับบ้าน และมาติดต่อครั้งต่อไปตามใบนัดหมายที่ระบุได้เลยค่ะ
ครับ หากผู้ป่วยและญาตินะครับมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าต้องการเลื่อนนัดนะครับ สามารถที่จะติดต่อนะครับ ตามเบอร์ที่ระบุอยู่ในใบนัดของท่านนะครับ แล้วก็ทางเรานะครับแนะนำนะครับให้ผู้ป่วยมาพร้อมกับญาติหนึ่งคนนะครับ เพื่อความสะดวกในการติดต่อส่วนต่างๆของทางแผนกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ